สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นอนุบาล1นะคะ วันนี้เรามาเจอกับคุณครูพี่อ้อยนะคะ เรามาเรียนรู้เรื่อง หน่วยกลางวัน กลางคืน กลางวัน กลางคืน ความหมายเป็นการบอกเวลาที่เกิดขึ้น จากการหมุนรอบตัวเองของโลก จากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออก ด้านที่หันรับแสงอาทิตย์เป็นกลางวัน และด้านตรงข้ามที่ไม่ได้รับแสงอาทิตย์เป็นกลางคืน D A Y Day กลางวัน สังเกตได้จากดวงอาทิตย์ที่เด็กๆเห็นกันนะคะ N I G H T Night กลางคืน เด็กๆสังเกตได้ไปดูดวงจันทร์ มีดาวนะคะ ในเวลากลางคืนนะคะ เด็กๆทำกิจกรรมอะไรบ้าง เช่น ดูดาว นอนพักผ่อนนะคะ ตามในเวลากลางวันนะคะ เด็กๆก็เรียนหนังสือนะคะ และก็ออกกำลังกายนะคะ เมื่อเด็กๆดูคลิปหน่วยกลางวันกลางคืนนะคะ เด็กๆคงได้รับความรู้จากคุณครูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ